สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวนภัสดีดิตเลขที่ สิบเจ็ด ค่ะสำหรับโจทย์ที่เราจะมาสอนในวันนี้นะคะ เป็นโจทย์ A-level คณิตศาสตร์ สอง นั่นเองค่ะสำหรับโจทย์วันนี้นะคะ โจทย์เนี่ยถามว่าถ้า m เป็นพจน์ที่ เก้า ของลำดับเลขคณิตที่มีพจน์ที่สามเนี่ยคือ หก และผลต่างร่วมคือลบสาม และ m เนี่ยเป็นพจน์แรกของลำดับเรขาคณิตที่มีอัตราส่วนร่วมคือ สอง และพจน์ที่สามของลำดับเรขาคณิตนี้เท่ากับเท่าใดนั่นเองค่ะ สำหรับข้อนี้นะคะเป็นเรื่องของลำดับสำหรับสิ่งที่เราจะต้องรู้เนี่ยก็คือความต่างของลำดับเลขคณิตกับลำดับเรขาคณิตค่ะ อันแรกนะคะก็คือลำดับเลขคณิต ลำดับเลขคณิตนะคะก็คือลำดับที่พจน์ต่อไปนะคะจะมีความต่างเท่ากับพจน์ก่อนหน้าค่ะ ซึ่งความต่างนั้นนะคะ เราเรียกมันว่าผลต่างร่วมนั่นเองค่ะ ซึ่งสำหรับผลต่างร่วมเนี่ยเราก็จะใช้ตัวย่อนะคะด้วยตัว d นั่นเองค่ะ มีสูตรนะคะในการหาพจน์ที่ n เนี่ยก็คือ an นะคะเท่ากับ เอ หนึ่ง บวก n ลบ หนึ่ง d นั่นเองค่ะ ส่วนอันต่อไปของเรานะคะ ก็จะเป็นในเรื่องของลำดับเรขาคณิต ลำดับเรขาคณิตนะคะ ก็จะคล้ายๆกับลำดับเลขคณิตค่ะ แต่ว่าสิ่งที่เราจะใช้เนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของการคูณและการหาร ซึ่งเราก็จะเรียกตรงนั้นนะคะ ว่าอัตราส่วนร่วมนั่นเองค่ะ ซึ่งอัตราส่วนร่วมนะคะ เราก็จะใช้ตัวย่อเนี่ยเป็นตัว r เล็กนั่นเองค่ะ เรานะคะก็จะมีสูตรการหาพจน์ที่ n เนี่ยก็คือ an นะคะ เท่ากับ เอ หนึ่ง คูณกับ r กำลัง n ลบหนึ่งนั่นเองค่ะ ซึ่งสำหรับในข้อนี้นะคะ เราจะเริ่มทำกันที่ลำดับเลขคณิตก่อน ซึ่งโจทย์เนี่ยให้มาว่าลำดับเลขคณิตเนี่ยมีพจน์ที่สามเนี่ยก็คือ หก นั่นเองนะคะ แล้วก็มีผลต่างร่วมเนี่ยคือลบสาม เพราะฉะนั้นนะคะ เราจะเอาข้อมูลตรงนี้เนี่ยมาใช้ในการหา เอ หนึ่ง กันนั่นเองค่ะ ซึ่งเราเนี่ยก็จะใช้สูตรนะคะในการหาพจน์ an นั่นเองนะคะ ซึ่งเราเนี่ยก็จะแทน n ของเรานะคะเป็น สาม แล้วก็แทน d นะคะ ผลต่างร่วมเนี่ยก็คือลบสาม ทีนี้เราก็สามารถนะคะทำการแทนค่าแล้วก็คิดหาค่า เอ หนึ่ง ออกมาได้เลยค่ะ ซึ่งเราก็จะแทนนะคะว่า เอ สาม ของเราเนี่ยเป็น หก แล้วก็ติด เอ หนึ่ง ไว้นะคะ แล้วก็เขียนเลยว่าเป็น สอง แล้วก็ d ของเรานะคะ คือลบสาม ทีนี้พอเราคิดค่า เอ หนึ่ง ออกมานะคะ เราก็จะได้ว่า เอ หนึ่ง ของเราเนี่ยมีค่าเท่ากับ สิบสอง นั่นเองค่ะ หลังจากที่เราได้แบบนี้นะคะ เราก็จะมาหากันว่า m ที่เป็นพจน์ที่เก้าเนี่ยมีค่าเท่าไหร่ เนื่องจากว่าเราได้ เอ หนึ่ง มาแล้ว เราก็จะสามารถแทนค่าแล้วก็หาพจน์ที่เก้าได้เลยค่ะ โดยรอบนี้นะคะ เราก็จะแทน n นะคะ ด้วยเลขเก้านั่นเองค่ะ เราก็เขียนไปเลยว่า เอ เก้า เนี่ยเท่ากับ เอ หนึ่ง บวกกับ เก้า ลบ หนึ่ง ดี นั่นเองค่ะ ทีนี้นะคะเราก็จะทำการแทนค่าแล้วก็คิดเลขหา เอ เก้า ออกมานั่นเองค่ะ ซึ่งเราก็จะเขียนนะคะว่า เอ หนึ่ง เนี่ยคือ สิบสอง แล้วก็บวกกับ แปด คูณกับลบสามนั่นเองค่ะ เราก็จะได้ออกมาว่า เอ เก้า ของเรานะคะ มีค่าเท่ากับลบสิบสองนั่นเองค่ะ เดี๋ยวจะขออนุญาตย้ายที่แป๊บนึงนะคะ เพื่อที่ว่าเราจะได้เขียนให้มันเป็นระเบียบนิดนึง ซึ่งต่อมานะคะ โจทย์เนี่ยก็บอกว่า m เนี่ยเป็นพจน์แรกนะคะของลำดับเรขาคณิต ทีนี้นะคะ เราก็จะมาใส่สูตรเลยเพื่อที่จะหาว่าพจน์ที่สามเนี่ยคือเท่าไหร่ของลำดับเรขาคณิตนะคะ ทีนี้นะคะ สูตรเนี่ยก็ใช้สูตร เอ เอ็น เหมือนเดิมเลยค่ะ แต่เราใช้สูตรของ เอ เอ็น ของลำดับเรขาคณิต เราก็จะแทนลงไปนะคะว่า เอ สาม เนี่ยเท่ากับ เอ หนึ่ง คูณกับ r กำลังสามลบหนึ่ง ทีนี้นะคะ เราก็ทำการแทนค่าได้เลย ซึ่ง เอ หนึ่ง ของเราเนี่ยก็คือค่า m เมื่อกี้ที่เราหามานะคะ เราก็แทนได้เลยว่าเป็นลบสิบสองนะคะ คูณกับสองกำลังสองนั่นเองค่ะ เราก็จะได้ค่าออกมานะคะว่าเป็นลบสิบสองเนี่ยคูณกับสี่นั่นเองค่ะ หลังจากที่เราคิดเลขออกมานะคะ เราก็จะได้คำตอบว่าเป็นลบสี่สิบแปดนั่นเองค่ะ เท่ากับว่าโจทย์คณิตศาสตร์ในข้อนี้นะคะ เราจะตอบคำตอบข้อที่สองนั่นเองค่ะ ก็คือคำตอบที่ว่าลบสี่สิบแปดค่ะ ขอบคุณค่ะ